เพาเวอร์แอมป์ ขนาด หนึ่งจุดห้า ยู ขับ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง ดอกครับ น้ำหนักเบาครับ สิบ กว่ากิโลนะครับ สเปคนี้ครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง ดอกนะครับ สิบสอง นิ้วได้ข้างละ สี่ นะครับ ตัวนี้ มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ยกเว้น switching นะครับ switching เป็นมือสองนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็อันนี้สเปคก็ประมาณนี้นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง สิบสอง นิ้วข้างละ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น class D switching นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคา ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ หกพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่ง กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณข้างละ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ข้างละ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สี่ โอห์มนะครับ ก็สเปคประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ น่าใช้นะครับ สเปคก็กำลังดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ โอเค ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี จี ที อี ซี เอช หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะครับ ช่างกอบ จัดไปครับ จัดไป